ชาวอีสานนะครับแล้วกันครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง
ที่อยู่ข้างหลังได้ไหม มีมีเตี้ย น่าจะได้อยู่
พร้อมนะครับ
กิ่งกาชาดครับเรียนเชิญครับ
นะครับ จากภารจากการสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้อำเภอสัตหีบได้มีการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนยังไงครับ
ครับในเบื้องต้นนะครับเราได้ประสานนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับของอำเภอสัตหีบนะครับ กาชาดกาชาดอำเภอสัตหีบนะครับแล้วก็พ่อค้าข้าบดีในพื้นที่ อำเภอสัตหีบนะครับร่วมกันนะครับช่วยหาสิ่งของข้าวสารอาหารอาหารแห้งนะครับเพื่อที่จะบริจาคให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับในพื้นที่ภาคกลางนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า อุทกภัยนะครับน้ำท่วมนะครับปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่นะครับสิ่งที่พวกเราต้องการอยากจะช่วยเหลือนะครับให้กับผู้ได้รับผลกระทบนะครับก็ ในวันนี้ก็อยากจะ ขอให้พวกเรานะครับที่มีจิตศรัทธาจิตกุศลนะครับสามารถมาร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะครับและเราจะดำเนินการไปส่งมอบให้กับพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยในภาคกลางต่อไปครับ
ประชาชนที่สนใจจะเดินทางมาบริจาคจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็สามารถนำสิ่งของนะครับแจ้งมาที่ว่าการอำเภอสัตหีบได้เลยครับมาที่ศาลาประชาคมแห่งนี้ได้ครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับบริจาคให้อยู่ครับ
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ
ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ
ครับผม